ต่อไปคำที่สามอ่านว่า อ่าเขียนลงไป สามหนุ่มตรงนั้นด้วย พอเขียนเสร็จปุ๊บหันปั๊บอืมทันทีเลยนะสามหนุ่มตรงนั้นแหละให้ทาย เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของบรรพบุรุษของเรานะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนู้นย้อนหลังไปเนี่ย โทรทัศน์ไม่มี นะวิทยุไม่มีนะคะเขาจะก็จะปลูกจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆตัวขึ้นมาเล่นทายเล่นกันและเป็นการฝึกรับสมองไปด้วยในตัวนะคะ คุณครูไปช้าที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจดงาน ให้เรียบร้อยให้สวยงามอย่าแพ้เด็กพม่า นะคะ เพราะคุณครูไม่ได้ขึ้นแป๊บหายขึ้นแป๊บหายนักเรียนจดไม่ทันนะณัฐพัฒน์นะคุณครูเอาภาษาไทยนะครับไม่เอาภาษาเขมรภาษามอญอะไรภาษาบรรพบุรุษเนี่ยคุณครูอ่านไม่ออกที่หนูเขียนมาน่ะนะลายสื่อไทยอะไรนะอ่านไม่ออกนะอืมอยู่คุณครูอยู่ในโลกปัจจุบันนะ เอาอ่านค่ะ อ่าน อ่าต่อไป อ่านว่า อืมนะคะ หมายถึงคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ คุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ เอาอ่านสิคะ
สรรพคุณ หมายถึง คุณสมบัติที่เป็นประโยชน์
อ่าเก่งมากต่อไป อ่านว่า
สมุนไพร
อ่าสมุนไพร หมายถึงผลิตผล ธรรมชาติที่ได้จากพืช สัตว์แล้วก็แร่ธาตุ เพราะว่าไม่ใช่ได้จากพืชอย่างเดียวนะ จากสัตว์ด้วยนะสมุนไพรเนี่ย ใช่ไหมคะ จากสัตว์ จากแร่ธาตุต่างๆ ก็สามารถนำมาเป็นสมุนไพรได้นะ อย่างเช่นก้อนหินอย่างเงี้ยมาขัดตัวใช่ไหม ใช่ป่ะคะเออนะ เอาสัตว์มานวดเท้าอย่างเงี้ยเอาปลาใช่ไหมเออในหน้าคุณครูก็ยังไม่เคยทดลองเลยเนาะเออ จากสัตว์นี่เขาก็เอาสกัดเอามานะคะ อ่านค่ะ
สมุนไพร หมายถึง ผลิตผลธรรมชาติที่ได้จากพืช สัตว์ และแร่ธาตุ
อ้าวคำสุดท้ายไปนะ อ่านว่า
โภชนาการ
อ้าวค่ะเขียนลงไปค่ะ พักที่วัดเรียบร้อยแล้วเหรอครับ ไวอะไรขนาดนั้นน่ะ คุณครูเพิ่งขึ้นแป๊บเดียวพักดีวัดเสร็จแล้วเอาแบบเรียบร้อยนะครับ หมายถึง ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อสุขภาพ สิบห้านาทีสุดท้ายสอบนะคะ สอบสองหัวข้อด้วยกัน นะคะ ใครทำได้ก็คือยี่สิบเต็ม นะคะอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ อ่านคำสุดท้ายก่อน
โภชนาการ หมายถึง ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อสุขภาพ
อ้าวนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนใช้ หนึ่งหน้ากระดาษนะคะขีดเส้นได้ที่จดบันทึก ให้ใช้ สองหน้ากระดาษขึ้นหน้าใหม่ถ้าเหลือเนี่ยให้ใช้แนวนอน เพราะจะให้เขียนแผนผังความคิด อย่าเพิ่งขยับตัวนะอ๋อเลยนะอย่าเพิ่งขยับนั่งตัวตรงก่อนทั้งต้นทางปลายทางรู้หรือว่าคุณครูให้ทำอะไร ไม่รู้ก็ต้องนั่งตัวตรงก่อนอ่าดูนะคะอ่าตรงนี้นะคะพี่ค่ะ อ่าให้ดูที่วิชวลตรงนี้ สมุดให้ใช้แนวนอน ไม่ใช้แนวตั้งนะอันนี้แนวตั้งนะ แนวนอน จะให้เขียนเป็นแผนผังความคิด เพราะเราเรียนเกี่ยวกับผักสมุนไพร ใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนั่งตัวตรงค่ะ นั่งตัวตรงนะคะอ่า คุณครู อ้าวนั่งหันหน้ามาที่คุณครูนะคะลูก หันหน้ามานั่งตรงๆเลยลูก มีคุณครูจากปลายทางนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูไปสัมภาษณ์กันแล้วกันเนาะ ว่าคุณครูเข้ามาจากที่ไหน ให้เขียนนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ นั่งตัวตรงไปที่จอโทรทัศน์ อยากทราบไหม อยากทราบว่ามาจากที่ไหน นั่งตัวตรงค่ะรอสักครู่หนึ่งคุณครูกำลังเขียนให้อยู่
คณะผู้บริหารจากสำนักงานการประถมศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีครับร้อย
อ่ะ นั่งตัวตรง นะคะ ขอยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารนะคะจากสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะมาได้ หันหน้าไปสวัสดีท่านก่อนค่ะลูก นะคะ